ท่านทวดคะ เพลคิดถึงท่านทวดทุกวันเลยนะคะ
ฉันอยากรู้ว่า นี่เป็นพรหมลิขิต หรือคำสาปแช่ง
ขออนุญาตค่ะ
เข้ามา ให้พี่เคลื่อนโต๊ะให้เลย มิลินรอพี่ที่นั่น เดี๋ยวพี่รีบ
เกิดอะไรขึ้นคะ ใครเป็นอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวน้องเพล รอเพื่อนพี่ที่นี่ก่อนนะคะ พี่ต้องรีบไปดูมิลินอ่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังทีหลังเนาะ
โอเคค่ะ พี่เทียนลืมอะไรหรือเปล่าคะ
เทียนไม่อยู่เหรอคะ หนูใช่เพลงน้องสาวเทียนใช่ไหมคะ พี่ทำอะไรผิดหรือเปล่าคะ หนูใช่เพลงน้องสาวเทียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ที่พี่ทำผิด หรือว่าใช่ที่เป็นน้องสาวเทียนคะ
หนูเป็นน้องสาวพี่เทียนค่ะ ส่วนพี่ไม่ได้ทำอะไรผิดค่ะ แค่หนูเห็นหน้าพี่แล้ว มันหยุดร้องไห้ไม่ได้ค่ะ
หยุดร้องไห้ได้แล้วนะคะคนดี วันนี้เป็นวันเกิดของหนูนะ หนูไม่เหมาะกับน้ำตาเลยรู้ไหม พี่ขอเช็ดน้ำตาให้หนูนะคะ รู้ไหมผู้หญิงอย่างเราอะ ถ้าร้องไห้มากๆตาจะบวมเหมือนปลาทองเลยรู้ไหมคะ
เพหยุดร้องไห้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเพไม่อยากหน้าเหมือนปลาทอง
เรื่องงานอะ ทีจะตัดสินใจยังไงเอาตามนั้นเลย ส่วนเรื่อง
เรื่องน้องฉัน ฉันฝากแก ไปส่งเพลที่บ้านได้ไหม
ไม่ต้องห่วงนะคะพี่เทียน เพจะไม่ปล่อยให้พี่เอิญหลุดมือไปแน่นอนเลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวฉันไปส่งเอง วันนี้ไม่ได้มีธุระต่อที่ไหน
เย่ขอบคุณค่ะพี่เอิญ บ๊ายบายนะคะพี่เทียน